สวัสดีครับ แฟนเพจ Manchester City Thailand และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตฮะ คลิปนี้ผมพาไปดูเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 7 ครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก่อนอื่นเลยเราไปดู line up 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับ ทั้ง 2 ทีมมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันทั้ง 2 ทีมนะฮะ ทางด้านลิเวอร์พูลกับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับกองหลังวันนี้ใช้เจมิลเนอร์แทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ เป็นมาติปจับคู่กับฟันไดทางซ้ายเป็นโรเบอร์สัน ตรงกลางมีเคอร์ติสโจนครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย แนวรุกเป็นทางด้านซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเดียโก้โจต้าครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนของอย่างซิตี้เราเนี่ยฮะประตูเป็นเอเดซอนนะกองหลังมีวอลเกอร์ ดีอาร์ลาป็อก จาวกาเซโลครับ ตรงกลางมีไอโดซิวานะครับโรดี้มีเดบรอยครับ แนวรุกวันนี้มีกิริชโฟเดนและกราเบลเคซุสนะพร้อมแล้วเราไปชมกันในเกมเลยครับ ไปกันที่แอนฟิลด์ครับ ในช่วงครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าซิตี้เนี่ยครับครองเกมได้อยู่ฝ่ายเดียวเลยฮะ ก็โอกาสอย่างเยอะเลยครับขาดแต่ประตูครับ อย่างเช่นจังหวะนี้ครับลิเวอร์พูลแล้วยิงกันเป็นลูกขนุนไปแล้ว จังหวะนี้ออกซ้ายมาฟิลโฟเดนได้ยิงลูกนี้ก็โอ้โห อาลีซงยังออกมาตบไว้ก่อนครับ พยายามจะยิงมุมแคบเลยครับโฟเดน จับบอลจังหวะแรกยาวไปนิดหนึ่งครับไปดูกันที่ครึ่งหลังกันบ้างครับลิเวอร์พูลหลุดมาทางขวากับซาร่ากระชากกระชากแล้วซาร่ากระชากแล้วไหลมามาแน่ลูกนี้ยิงสวนก็เรียบร้อยเลยก็ 1-0 โอ้โห ขึ้นนำไปก่อนให้ลิเวอร์พูล มาลูกนี้เป็นการแก้เพจของลิเวอร์พูลกันแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของซาร่าครับเลี้ยงแหวก2มาแล้วจ่ายให้มาเน่ที่วิ่งมา ยิงง่ายๆเลยครับลูกนี้โอ้โหต้องบอกว่าน้ำหนักพอดีกันเลยครับ ยิงสวนเอเดซอนเข้าไปครับดูจังหวะของซิตี้กันบ้างครับเคซุสดาเบียลเคซุสจ่ายออกซ้ายฟิลโฟเดนจับจังหวะหมอเจาะแล้วยิงสวนก็ 1-1อ่ะโอ้โห ตามตีเสมอทันควันเลยครับฟิลโฟเดน ลูกนี้เจมิลเนอร์ครับประกบห่างครับกว่าจะรู้ตัวอีกทีมันก็สายไปเสียแล้วครับ โอ้ได้ใส่ด้วยซ้ายครับกดเข้าเสาไกลครับ อาลีซงได้แต่มองเลยครับลูกนี้ดูจังหวะของลิเวอร์พูลครับเกิดติโจนมาให้ซาร่าซาร่าเจอรุมอยู่3อย่างเอาแหวกไปดื้อๆดึงขึงหลอกกระชากล็อกอีกหนึ่งทีแล้วยิงด้วยขวาบอลชนเสาในเข้าไปเลยครับโอ้โห 2-1 เจ้าบ้านขึ้นนำไปแล้วครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ประกบอยู่3ของซิตี้เอาไม่อยู่ครับซาร่าดึงหลอกแบโดไปแล้วมาล็อกหลอกลาป๊อกอีกทีนึงครับ เข้าขวาข้างไม่ถนัดแต่มุมมันไกลแล้วขอใส่ซะหน่อยครับ ยิงสวนไปเลยแล้วชนเสาในเข้าครับ ซิตี้ไม่น้อยหน้าไม่ยอมโฟเดนเก็บทางซ้ายก่อนยังไงตบเข้ามาวอลเกอร์บอลฉลับมาเดอะบรอยโอ้โห 2-2 เควิน เดอบรอยน์ครับโอ้โหยิงลูกนี้เฉียบขาดเฉียบคมครับจังหวะเข้าซ้ายบอลไปอุ้ยโอ้โหฉลับครับนิดนึงครับ ดูจังหวะช่วงท้ายเกมครับออกมาพลาดแล้วฟาบินโย โอ้โห save of the day ของโรดี้ครับจบเกมเสมอกันไป 2-2ครับลิเวอร์พูล 2 ซิตี้ 2 ก็จบเกมนี้ครับสำหรับ Man of the Match ครับโอ้โหเป็นทางด้านฟิลโฟเดนครับได้ Man of the Match ในเกมนี้ไป ไปดู stat กันสักเล็กน้อยครับในเกมนี้ซิตี้ครองบอลไป 51.7% นะครับส่วนลิเวอร์พูล 48.3% ครับ จำนวนการยิงทั้งหมดซิตี้ยิง 12 ครั้งครับเข้ากรอบเพียง 3 ครับส่วนลิเวอร์พูลยิง 6 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครับแต่จบเกมเสมอกัน 2-2 เลยครับคุณผู้ชม ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับช่อง YouTube เรือใบอัปเดตและช่อง Facebook ครับ Manchester City Thailand ครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID